มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ท้าให้อ่าน
แม่เรามีอยู่ 5 วัน นี่ก็เข้าวันที่
ครับ
4 แล้วแน่นอนว่าเรายังอยู่กับน้องๆนะคะจากโรงเรียนชุมชนวัดบางคลาน
มา
ตุบตับตุบตับตุบตับ นี่เขาเฮกันไม่เลิกครับ เอาละเอาละ
หยุดเฮก่อนหยุดเฮก่อน
เอาวันนี้มีจดหมายอะไรมาหรือเปล่าคะ
จดหมายนะฮะส่งมาจากสมุทรสาครมหาชัยนะครับคุณรัชนีฉิมมขันนะครับ
สมุทรสาคร ค่ะ
บอกว่าลูกชายเนี่ยชอบดูรายการมาก
อ๋อคุณแม่รัชนีค่ะ
ครับต้องรีบทำการบ้านเพื่อมาดูรายการเลยนะครับ
คุณแม่สบายใจเลยคราวนี้นะคะ
แล้วก็แนะนำหนังสือเล่มโปรดของลูกชายนะครับเอาชีวิตรอดในป่าอเมซอนนะครับเพราะว่าสนุกดีแล้วก็ฝึกคำยากๆให้ลูกด้วยนะครับ
นะคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวมีหนังสือเพิ่มอีกครอบครัวตึงหนึ่งคุณแม่คุณลูกอ่านได้ทั้งคู่เลยอันนี้สนุกนะคะเป็น1
รับไปเลย
ใน 10 ผู้โชคดีประจำสัปดาห์ได้หนังสือโจทย์ของเราไปนะคะอ่ะเตรียมตัวเล
ครับ ข้อแรก
ย
เรามาคัดพูดกันเลยกับหนังสือเล่มต่อไปนี้
วันนี้ท้าให้อ่านจะทำให้ทุกคนเข้าใจเศรษฐศาสตร์แบบง่ายๆ ผ่านหนังสือครอบครัวตึงหนืดเล่มนี้ โดยเนื้อหาได้บัญญัติวิธีชี้ช่องทางรวยไว้ถึง 100 ประการ เช่น การเห็นประโยชน์ของเหรียญบาท ก่อนจะทิ้งของสักชิ้นให้คิดเป็นร้อยๆครั้ง และหลักสำคัญการออมเงินคือต้องออมอย่างมีเป้าหมาย แล้วน้องๆโรงเรียนชุมชนวัดบางขันจะออมขุมทรัพย์หนังสือได้มากน้อยเพียงใด มาร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเขากันครับ
จะว่ายากก็ยากนะคะ จะว่าง่ายก็ง่าย ครูยังว่ายากเลยครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะเกี่ยวข้องกับหนังสือโจทย์ของเราอย่างแน่นอนนะคะมีคำมาให้ได้อ่านกันไปอ่านกันก่อนค่ะ
หนังสือพิมพ์เก่าถุงพล เก่าปฏิทินเก่าเสื้อยืดเก่า
อะไรกันเนี่ยมีแต่ของเก่าๆ
ของเก่าๆเหล่านี้จะเกี่ยวอะไรกับคำถามของเราท้าให้คิดเลยค่ะ
เขาน่าจะถามว่าของพวกนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างค่ะ
เสื้อยืดเก่า
เอาไปประดิษฐ์สิ่งของได้ค่ะ
เช่นอะไรครับเสื้อยืดเก่า
เสื้อยืดเก่าก็เอาไปประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาผ้าแล้วก็ประดิษฐ์เป็นตกแต่งบ้านนะคะ
ตกแต่งบ้านด้วย
ที่เป็นตกแต่งวันเกิดอะค่ะที่เป็นเส้นแล้วก็ตัดผ้าเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เอาพวกสายรุ้งเป็นประดับอะค่ะค่ะ
หนังสือพิมพ์เก่าค่ะสามารถนำไปประดิษฐ์ชุดไทยได้ค่ะ
ชุดไทย
ค่ะชุดไทยชุดแดนเซอร์อย่างเงี้ย
แล้วมันไม่ขาดเดี๋ยวเต้นไปเต้นมาแควกเลย
ไม่ค่ะจะมีกาวสองหน้ากาวลาเทปกาวร้อนอะไรอย่างเงี้ย
หนูเคย
ลองไว้อยู่หรือว่า
อะไรนะ
เช่นกล่องนมอะค่ะรองไว้อยู่แล้วก็เอา หนังสือพิมพ์มาโปะแปะไว้อะค่ะแล้วก็ปฏิทินเก่าค่ะหน้าที่เราไม่ใช้ค่ะหน้าที่มันขาวๆค่ะเอาไปให้น้องวาดรูปได้
อ๋อวาดรูปได้
หรือไม่ก็ถุงเท้าเก่าก็เอามาเย็บแล้วก็มาใส่ต่อได้ค่ะ
อ๋อฮะ ก็คือว่าประหยัด
ค่ะ
เย็บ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 แล้วก็ติดเหมือนกัน
ถึงหรือไม่ก็มันเป็น7 รูแล้วก็เย็บอีกอะค่ะ
ฮะ กี่รูนะ ถุงเท้า7 รู เย็บแล้วใส่ใหม่ประหยัดมาก แม่น้องนี่ไอเดียนี่เยอะมากเลยนะตึงเหนือสุดๆเอางี้เอางี้งี้ คำถามจะตึงหนืดแบบไหนนะฟังจากพี่สายครับ
พี่ว่าจริงๆแล้วน้องๆน่าจะเริ่มเขียนหนังสือของตัวเองได้แล้วนะคะไอเดียเหลือร้ายมากนะคะคำถามนะคะคือปฏิทินเก่าค่ะเอามาใช้ประโยชน์อะไรนะคะระหว่างกอไก่นะคะหนังสืออักษรเบรลหรือว่าข้อขอไข่เฝือกกระดาษค่ะ
คุณผู้ชมล่ะครับทราบหรือเปล่าว่าปฏิทินเก่าที่เป็นกระดาษหนาๆน่ะมีประโยชน์อย่างไร
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ทำอะไรครับ
น้องๆเลือกตอบกอไก่และขอไข่9คนแล้วก็21คน
เรียบร้อยแล้วนะคะอักษรเบรลคืออะไรเอาอย่างนี้ก่อนอักษรเบรลคืออะไร
หนังสืออักษรเบรลค่ะหนูเคยดูทีวีอ่ะเขาทำให้คนตาบอดอะค่ะ
มันเป็นยังไงคะอักษรเบรลเนี่ยทำไมมันถึงต้องเป็นปฏิทิน
เบรลเขาจะตัดมาใช่ไหมคะเขามาแปะให้เด็กเด็กอะในมูลนิธิเขาบริจาค
คือตาบอดใช่ไหม
ค่ะแล้วเขาก็มารูปคำว่าเป็นตัวอะไร
แล้วทำไมต้องใช้ปฏิทินเก่า
เพราะว่าปฏิทินมันมีความแข็งอะค่ะเป็นกระดาษ
อ๋อ
พี่สมมติปฏิทินที่บ้านพี่เป็นแบบฉีกเป็นวันๆอย่างนี้ได้ไหมกระดาษแบบบางๆอย่างเงี้ยได้ไหม
พอถึงสิ้นเดือนก็คงไม่เหลือแล้วล่ะ
อ๋อคือเกลี้ยงแล้ว
เขาฉีกหมดแล้วนี่เนาะ
อ๋อจริงจริง
พี่ก็ไม่น่าถามอะไรประหลาดเลย
พี่นี่ไม่ฉลาดเอาซะเลย
ฝั่งนี้เฟือกกระดาษ
เพราะว่าหนูเคยเห็นอักษรเบลมันเป็นกระดาษสีขาวแล้วจะมีวงกลมสีขาวและสีดำนะคะหนูว่าปฏิทินทำอักษรเบรลไม่ได้ค่ะ
เพราะว่ามันลายเหลือเกินเงี้ยเหรอหรือไง
มันยุบยับ
มันไม่ใช่สีเดียว
อ๋อต้องสีเดียวอักษรเบรลสีเดียวใช่ไหม
เปลือกกระดาษกับหนังสือพิมพ์นี่มันแข็งนะคะ มันแข็งเหมือนกันนะคะมันอาจจะทำได้ก็ได้
อ๋อใส่ที่ว่าพอว่าไปจุ่มน้ำ
เฟือกนี่เรารู้ใช่ไหมเฟือกนี่เรารู้จัก
จุ่มน้ำแล้วไปตากแดดอย่างเงี้ยค่ะสัก 2-3 วันมันก็แข็ง
ถือว่ามีการตีความกันทั้งสองฝั่งแต่ว่าฝั่งไหนจะเป็นฝั่งที่ถูกฟังคำเฉลยค่ะ
จะมีผู้ผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียน 9 คนหรือ 21 คน
ข้อกอไก่ค่ะ หนังสืออักษรเบรลนั่นเอง นี่นะคะก็คือทั้งเฟือกกระดาษนะคะแล้วก็ปฏิทินนะคะที่มาจากอักษรเบรลอย่าลืมว่าจริงๆแล้วนะคะผู้ที่มีปัญหาทางสายตาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้การมองเห็นเขาใช้การสัมผัสดังนั้นกระดาษจะมีลายหรือไม่มีลายหรือจะมี18สีในแผ่นเดียวก็ไม่มีปัญหาแต่ขอให้มันค่อนข้างหนา ต้องหนานิดนึงเพราะเขาต้องมาปรุนะคะต้องมาปรุกันแบบนี้นะคะนี่ใครที่มีปฏิทินเก่าๆนะคะก็สามารถบริจาคได้เพราะว่าก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นะคะส่วนเฟือกกระดาษเนี่ยมันต้องทำจากกระดาษลูกฟูกเท่านั้นเพื่อมันจะได้หัก ได้อ้าวยื่นเข้ามาสิ
ผมใส่แขนด้านนี้นะฮะ
อันนั้นขาแล้วพี่ นี่แบบนี้แล้วก็ผูกนะผูกปึ๊บเข้าด้วยกัน นี่ อันนี้งูกัดก็ไม่ตายนะคะเพราะผูกแน่นมากนะคะ
พี่ชายครับน้องแขนหักข้างนี้นะฮะ
อ้าวเหรอ เห็นยืนงอๆอยู่ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ดามแบบนี้นะคะดามแบบนี้ได้นะคะ ขอบคุณนางแบบด้วยนะคะขอบคุณด้วยดังนั้นนะคะน้องผ่านเข้าไปเล่นข้อที่2 9 คน อ้าว9 คนก็ตอบให้ได้เราเป็นตัวแทนของเพื่อนนะข้อ2แน่นอนคำถามอ่านสดวันนี้ไม่รู้ว่าจะตอบถูกกันหรือเปล่าหรือว่าจะอะไรยังไงเพื่อนๆช่วยเชียร์กันด้วยนะคะเตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราข้อนี้เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
คำถามข้อที่2ของเรานะคะเรียกว่าหัวนี้วิงเวียนจริงๆพี่อ่านแล้วพี่ก็ยังงงๆเหมือนกันนะคะมาเป็นบทกลอนเลยนะคะบทกลอนจะว่าอะไรจะงงจะวิงเวียนอะไรขนาดไหนฝากไว้แล้วที่พี่กบอ่านแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
มาเร็วมาเร็วบทกลอนนี้เร็ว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 ช่วยอ่านเร็วอู้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
หนูปามีปู่อยู่โคราชมีลุงชื่อผาอยู่หาดใหญ่มีอาอยู่แม่กองชื่อทองใบ แต่งงานกับคุณสมใจที่ชลบุรีคุณสมใจเป็นสะใภ้คนที่สามแม่สามีมี นามว่าสมศรีลูกชายปู่คนที่สองชื่อทองดีแต่งงานกับคุณลาตรีที่สุพรรณ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแล้วช่วยอธิบายผมหน่อยเถอะครับ
เครือญาติก็ได้อะค่ะ
เครือญาติของหนูปลา
หนูปลาผู้หญิงผู้ชายจ๊ะ
ผู้หญิง
เขาทำไมคะ
เขาเล่าเกี่ยวกับเครือญาติ
ตัวเอง
นี่ว่าเล่าประวัติตัวเองที่จริงควรจะเล่าอะไรให้ง่ายๆนะคะโอ้โห
เขาอาจจะถามว่าครอบครัวของเขาอะค่ะอยู่ที่จังหวัดอะไรเกิดอะค่ะ
เกิดที่ไหน
หนูปลาเกิดจังหวัดอะไร
ไอ้ตรงไหนบอกเกิดไม่มี ตรงไหนบอกเกิด
เขาอาจจะถามว่าหนูแดงมีญาติทั้งหมดกี่คน
อ้าวเมื่อกี้หนูปลาหนูแดงไปแล้วไม่มีหนูแดงในนี้เลยอ่านจนเบลอแล้ว
ถามว่าญาติของเขาอะค่ะอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง
เช่นอะไรครับโคราช
โคราชหาดใหญ่
โคราชจังหวัดอะไรครับ
นครศรีมา
นครศรีมา
นครราชสีมา
หาดใหญ่
หาดใหญ่อยู่สงขลา
สงขลาแม่กลอง
สมุทรสงคราม
อะไร สงครามเนี่ย สมุดพกเอานะไม่เอานะอย่าเล่นมุกนี้นะแล้วนี่อะไร
ชลบุรี
อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
ชลบุรี
โอเค ไม่หลงไม่หลงรู้จักสุพรรณไหม
รู้จัก
เคยไปไหม
ไม่เคยค่ะพี่หนูอยู่นั่นค่ะ
พี่อยู่นู่นอยู่ที่นู่นนะโอเค
เขาอาจจะถามว่ามีญาติกี่คนนะคะ
ญาติกี่คนอ้าวมีกี่คนกี่คน
เช่นลุงหนึ่ง
อันนี้ลุงหนึ่ง
สองอา สามคุณสมใจ
คุณสมใจ
สี่คุณสมใจ
เฮ้ย อันเดียวกันหรือเปล่า
นี่ไง
สี่คุณสมใจ สมศรีต่อไป
ทองดี
คุณทองดี
แล้วก็ปู่
แล้วกี่เท่าไหร่กี่คนแล้วเนี่ย กี่คนแล้วเนี่ย
หกคุณลาตี
ตกลงมี6 คน
7ตกลงลืมหมดเลย7ปู่
โอ้ตายละเอาละโอ้โหน้องงงไหม คำถามนี่คิดว่าจะงงน้อยลงนะ ป่ะฟังจากพี่ทรายเลย
ไม่รู้จะงงไหมพี่อยากรู้แค่ว่าย่าของหนูปลาชื่ออะไรระหว่างกอไก่สมใจขอไข่สมศรีค่ะ
อ่านเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าย่าของหนูปลานะชื่อสมใจหรือสมศรี
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
กองเชียร์เขาเชียร์ขอไข่ครับ แล้วน้องๆเลือกตอบแบบเอกฉันท์ทวีคูณ
ยังไงอ่ะ
ใครเป็นใครอ่ะ
ใครเป็นใครพี่งงมากเลย
คุณสมใจเป็นภรรยาของ คุณอาที่ชื่อทองใบค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าคุณแม่ของคุณสมใจนี่คือคุณสมศรี
ดูจากตรงไหน
นี่ค่ะแม่สามี
แล้วหนูปลาเกี่ยวอะไร
หนูปลามาทำไม
หนูปลามาทำอะไรเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนเลยหนูปลามาทำอะไร
เป็นหลานค่ะ
มาเป็นหลาน
เป็นหลานใคร
ของคุณปู่
หนูปลาโผล่มาแล้วมันหายไปเลยอ่ะแล้วอยู่ดีก็ถามว่าย่าชื่ออะไร
ใจร้ายนะหนูปลาเนี่ย
แม่ของสามีมีนามว่าสมศรี
แม่สามีมีนามว่าสมศรี
ค่ะแม่สามีก็คือคุณทองใบ
สมใจคือใครกอไก่
สมใจคือภรรยาของคุณทองใบ
ทองใบเป็นใคร
ว่าแล้วทองใบคือใคร
เห็นไหม
ทองใบเป็นคุณอาของหนูปลา
ต้องไล่ไปเลยคือว่าอา หนูปลามีอาชื่อทองใบ
ค่ะ
แล้วก็แต่งงานสมใจ
ค่ะ
แต่งงานกันไปเนี่ยไม่น่าจะเป็นย่าเราได้เลยมาดูที่นี่สมศรีคือใครวะ แม่สามี มีนามว่าสมศรีแม่สามีใครสามี
แม่สามีก็คือแม่ของคุณทองใบ
งง เฮ้ย อ่ะ แต่ว่าประชาคมโลกได้ทำการสรุปออกมาแล้วเรามีคำเฉลยที่ถูกต้องดังนั้นนะถ้าขอไข่ถูก10,000ไปเลยโหของเก่า 25,000 เป็น 35,000 นะแต่ถ้ากอไก่ถูกแล้วก็0ฟังคำเฉลยค่ะ
มาเชียร์ให้ย่าของหนูปลาชื่อสมศรีกันครับ
ข้อขอไข่ค่ะ รับเพิ่มไปอีก10,000และตอนนี้มีอยู่65 เล่มเป็น 35,000 อีก65 เล่มเอา9 คนไปเลย9 คน
จากคำถามที่ถามนะครับว่าย่าของหนูปลาเนี่ยคือใครนะครับเราจะสังเกตได้จากคำประพันธ์ตรงที่วรรคที่บอกว่าคุณสมใจเป็นสะใภ้คนที่3แม่สามีมีนามว่าสมศรีตรงนี้นะครับจะเป็นตัวในการที่เราจะหาคำตอบนั่นก็คือคำว่าแม่สามีแม่สามีในความหมายตรงนี้นั้นก็เทียบเท่ากับคุณย่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของข้อนี้ตรงกับข้อขอไข่สมศรีครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือครอบครัวตึงหนืดมอบให้ 10 รางวัลครับ
หูยได้อีกแล้วอ่ะ
โอ้เก่งอ่ะ
เต็มมาก10,000นะ
สุดยอด
35,000นะคะก็อีก65 เล่มนะและที่สำคัญพรุ่งนี้ยังมีอีก1วันโอกาสสุดท้ายนะคะที่จะได้สะสมขุมทรัพย์หนังสือนะคะแล้วก็เล่นเพื่อให้เพื่อนๆที่ผาแดงวิทยาด้วยนะคะคุณผู้ชมร่วมลุ้นไปกับน้องๆด้วยวันพรุ่งนี้อย่าพลาดในรายการท้าให้อ่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน